อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพุธนะครับที่ 21 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 6:30 นนะครับ 6:30 นเดี๋ยวมาดู ถอนไม้ให้ใครบ้างนะครับมีปุ๋ย มีเครื่องปลูก วันนี้ก็ขอขอบคุณเฮียภาสันนะครับเฮียภาสันขับรถมาเอาต้นไม้นะครับ ก็ ตอลีลาต้นตรงเนี้ยเฮียภาสันก็เอาไปแล้วนะครับ แล้วก็ อะไรเอาไปอีก 4-5 ต้นมั้งครับเฮียภาสันขอบคุณเฮียภาสันมากๆเลยครับ วันนี้ก็ ยอดไม่ค่อยมีก็โชคดีมากเลยโชคดีมากเลยก็เฮียภาสันเข้ามาซื้อต้นไม้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณในน้ำใจไมตรีของลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็บางโตก็กำลังจะย้ายร้านก็ลำบากหน่อยก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหนื่อยๆความเหนื่อยๆมันก็ผ่านไปเดี๋ยวก็ไปลงตัวที่ร้านข้างในแหละครับ ก็ขอบคุณท่านลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนอ่ะมาดูถอนไม้ให้ใครบ้างดีกว่าวันนี้นะครับ มีของคุณพี่นงรักคุณพี่นงรักนี่ไม่ถอนนะให้ส่งทั้งกระถางบางโตก็ให้น้องๆเขาจัดการเซตเรื่องเครื่องปลูกเรื่องปุ๋ยอะไรใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปเลยนี่ นะครับเนี่ยไม้กระถางจานเนี่ย4 ต้นพันค่าส่ง100ของพี่นงรักนี่ของคุณพี่นงรักนี่ให้ส่งทั้งกระถางก็ขอค่าส่งแค่กระถางละ100นะขอค่าส่งอย่างเงี้ยไปทั้งกระถางนี่ขอแค่กระถางละ100เองนะถูกๆเลยนะครับ ยังมีอีกหลายต้นเลยนะครับนี่ ใครจะเอาไม้ไซส์กระถางจานนี่ก็ยังมีต้นที่1 2 3 4ยังอยู่นะครับ7 8 9 10 11 12 13 14 15ยังอยู่นะครับ ตรงนี้ ต้นใหญ่ๆเลยนะครับนี่ก็ใครจะให้ส่งทั้งกระถางนี่ บางโตจะให้น้องๆเขาเซตเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรไปให้เลยนะคือทำการจัดเซตเลยเพราะว่าลูกค้าไปถึงจะได้แบบบลึ้มบล่ำบลึ้มบล่ำเลยแล้วทุกต้นก็ดอกกำลังมาอย่างนี้นะครับก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนี่ยเอาเครื่องปลูกใส่เข้าไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็คือเนี่ย ก็คือใครสั่งต้นไม้ก็ต้นละ300แหละนะครับ แล้วก็4 ต้นพันอย่างนี้นะมา4 ต้นพันเสร็จก็ขอค่าส่งกระถางละ100นะครับก็ไม่ต้องซื้อกระถางไม่ต้องอะไรเครื่องปลูกก็ไม่ต้องไปเตรียมไม่ต้องอะไรนี่บางโตเซ็ตไปให้เรียบร้อยอย่างนี้เลยนะครับ ก็1,000แล้วก็ขอค่าส่งเนี่ยกระถางละ100กระถางละ100นะครับเพราะมันเป็นกระถางจานเนาะกระถางจานจริงๆมันต้อง150นะอันนี้บางโตโปรโมชั่นเลย นะครับก็ขอแค่กระถางละ100เท่ากับกระถางไซส์11 นิ้วเลยนะครับบางโตโปรโมชั่นเลยเนี่ย ใครจะเอาเนี่ยก็ยังมีเนี่ยครับเนี่ยตามนี้เลยตามนี้เลยนะครับนี่แคปหน้าจอดูได้เลยนะครับเนี่ย23 25 28นะครับยังอยู่นะครับ21นี่ดูได้เลยนะครับเนี่ยกระถางจานนะครับเนี่ยกระถางจานยังเหลือนะครับ ยังมีอยู่นะครับเนี่ย ก็ต้นละ300ค่าส่ง60นะครับ4 ต้นพันค่าส่ง100ถอนส่งนะครับ100เนี่ยถอนส่ง ถ้าส่งทั้งกระถางก็อย่างเงี้ยครับขอค่าส่งกระถางละ100เนี่ยเซ็ตเครื่องปลูกอะไรไปใหม่หมดเลยนะครับรับรองแจ๋วๆเลยครับแจ๋วๆเลยนะครับ แล้วก็ กระถาง ไม้ไซส์กระถาง2ปี๊บดูกันตรงนี้แหละนะครับนี่ก็ยังมีอีกหลายต้นเลยนะครับวันนี้ไม่มีไม้ไซส์กระถางปี๊บถอนนะ เพียบเลยเพียบเลยอ่ะมาดูไม้ไซส์2ปี๊บดีกว่า นี่กิ่งตอนราชินีก็มีต้นที่2ที่4ที่5ที่6ที่7 8 9 10 11นะครับ12ไปแล้ว13ไปแล้ว14อันนี้ก็เหมือนกันครับนี่อันนี้ก็เหมือนกันก็คือ ขอค่าส่งต้นละ300ค่าส่งกระถางละ60 บาท ค่าส่งถอนส่งนะครับ60 บาท ส่งทั้งกระถางก็100นะครับไม้ไซส์2ปี๊บนี่ ต้นที่1 1,500นะครับต้นนั้นต้นใหญ่นะครับเนี่ย นะครับก็ต้นที่5ที่9ที่16คุณน้ำ คุณแหม่มนะครับคุณแหม่มรับไปแล้วคุณพี่แหม่มนะครับนี่ ใหญ่อย่างนี้นะครับไม้ไซส์กระถาง2ปี๊บนะครับใหญ่อย่างนี้นี่ดูเนี่ยต้นเนี้ยต้นที่6เนี่ย ถ้าลูกค้าจะเห็นแค่ตรงนี้ไงเนี่ยถ้าลูกค้าจะเห็นแค่ตรงนี้นะครับก็จะดูไม่มีอะไรนี่ถอนออกมามันใหญ่อย่างนี้ นี่ดูต้นที่5เนี่ยถอนออกมามันใหญ่อย่างนี้นะครับนี่3ต้น 2,000 บาท ส่งให้ฟรีด้วย ส่งให้ฟรีด้วยนะครับเนี่ยตรงนู้นนะครับไปดูในคลิปเมื่อตอนบ่ายได้เลยนะครับนั่นแหละใหญ่ๆอย่างเงี้ยถอนออกมาแล้วใหญ่ๆอย่างเงี้ยใครจะเอานี่3ต้น 2,000 บาท นะครับส่งให้ฟรีด้วยนี่คุณพี่แหม่มรับไปแล้วนะครับต้นเดียวก็800ค่าส่งก็100นะ3ต้น 2,000 บาท ส่งฟรีนี่ส่งฟรีเลยนะครับนี่นะครับก็ยังมีนี่ที่ยังอยู่นะครับนี่ ก็มีอยู่หลายต้นอยู่นี่ดูได้เลยนะครับดูคลิปเมื่อตอนเย็นได้เลย แล้วก็ของคุณพี่ศักดิ์ชัยปุ๋ยขี้ไก่1ชุดนี่ ใครต้องการปุ๋ยขี้ไก่เพชรลดาไปเลี้ยงต้นไม้แล้วได้ความสวยงามอลังการขนาดนี้นะครับโอ้โหโคตรคุ้มเลยถุงหนึ่งบรรจุ2โลนะครับถุงหนึ่งบรรจุ2โลไม่ใช่ถุงละโลนะถุงหนึ่ง2โลชุดหนึ่ง4ถุง300 บาทรวมค่าจัดส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็เท่ากับว่าได้ปุ๋ยไป8โลอ่ะไม่ใช่ถุงละโลนะอันนี้ถุงละ2โลนะครับ ชุดหนึ่ง4ถุง300 บาทรวมค่าจัดส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็เครื่องปลูกของบังโตนี่ ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยต้นไม้สวยใหญ่อย่างนี้ก็เครื่องปลูกหมักมาอย่างดีนะครับมีปุ๋ยทุกอย่างใส่ในนี้ครบมีทั้งปุ๋ยเร่งดอกมีทั้งปุ๋ยขี้ไก่มีทั้งปุ๋ยที่บังโตผสมเองใส่ไว้เซ็ตต้นไม้โดยเฉพาะ ชุดละ200นะครับชุดละ200รวมค่าจัดส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสให้เรียบร้อยไปถึงเอากาบมะพร้าวสับเล็กเหลือเครื่องปลูกเก่าเอาลงผสมได้อีกนะครับไปเติมกาบมะพร้าวสับเล็กได้อีก2เท่า2เท่าก็คือถุงเนี่ย เอาเครื่องปลูกเราเทของบังโตเทออกแล้วก็เอากาบมะพร้าวสับเล็กใส่อีก2ครั้งเนี่ยก็จะเท่ากับเอาไปผสมได้เลยเครื่องปลูกเก่าของต้นไม้ก็อย่าทิ้งนะครับเอาไปผสมได้อีกนะครับ วันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับมีแค่นี้ก็ของคุณสมโพธก็มีปุ๋ยขี้ไก่3ชุดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดการไปให้ นะครับ ก็ ใครจะสั่งต้นไม้อะไรไม้ไซส์กระถางปี๊บนี่ก็ไม่ธรรมดานะ3ต้น3ต้นพันเนาะ3ต้นพันบางโตส่งฟรีด้วยนะเนี่ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยบางโตจะย้ายร้านแล้วนะครับบางโตจะย้ายร้านแล้วนะครับ3ต้นพันบางโตส่งฟรีใครให้บางโตจัดให้บางโตจัดให้หนักๆใหญ่ๆเลยนะครับมันใหญ่ทุกต้นอ่ะ หยิบต้นไหนก็ใหญ่ก็สวยนะครับไม้ไซส์กระถาง2ปี๊บก็ใหญ่ๆนั่นนะตามที่ในลงในคลิปเลยไม้ไซส์กระถางจานก็สวยๆมีเยอะ นะครับใครให้ถอนส่งก็ขอค่าส่งก็ต้นละ60นะครับ4ต้นพันค่าส่ง100ใครให้ส่งทั้งกระถางก็ขอกระถางละ100นั่นนะไปทั้งกระถางจานอย่างนี้เลย เรื่องเครื่องปลูกเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรเซ็ตซะอย่างดีนะครับเซ็ตอย่างดีเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเอาห่วยๆไปให้โอ้โหไม้บางโตนี่ไว้วางใจได้ครับก็ฝากท่านลูกค้าช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามใน YouTube ใน LINE ในเฟซให้บางโตหน่อยนะครับฝากกดให้บางโตหน่อยเลยบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นแล้วก็กดถูกใจกดติดตามอะครับ ในเฟซใน Facebook ใน LINE เนาะใน LINE แอดแล้วก็ใน TikTok ได้แล้วฝากกดติดตามให้บางโตด้วยฝากกดแชร์ใน Facebook ใน LINE ให้บางโตด้วยนะครับบางโตก็อยากให้ อะไรอ่ะคลิปของบางโตอ่ะได้เป็นที่รู้จักแล้วก็ให้คนเห็นได้มากขึ้นบางโตก็อยากขายของอะเนาะบางโตอยากขายของก็ขอบคุณท่านลูกค้าทุกท่านนะครับขอบคุณจริงๆเลย ที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนชวนชมบางโตนะครับก็บางโตก็ ตอนนี้ก็ยอมรับว่าลำบากแหละ แต่มันเดี๋ยวมันผ่านไปเดี๋ยวมันผ่านไปเรื่องลำบากลำบากจะผ่านไปเดี๋ยวไปเซ็ตร้านใหม่อะไรใหม่นะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่ตอบโจทย์นะครับแล้วก็บางโตสู้ค่าใช้จ่ายไม่ไหวนะครับบางโตก็ต้องถอยนะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับที่ลูกค้าช่วยสนับสนุนบางโตเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ใครจะสั่งต้นไม้เนี่ยอันนี้ของคุณจิมจิมเนาะเดี๋ยวรอส่งเนาะ นี่ก็มีต้นใหญ่นี่แหละนะครับต้นละ 5,000 นะครับค่าส่งต้นละ500 5,000 นี่คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับลูกค้ามากเลยนะครับ เนี่ยดูสินะครับเนี่ย ไปเลี้ยงแล้วโชคดีครับสมบูรณ์พูนสุขนะครับเป็นไม้ที่เฮงเฮงอ่ะ เฮงเฮงชวนชมเป็นไม้ที่เพิ่มเติมเสริมความมีสง่าราศีให้กับบ้านท่านนะครับไม่ใช่ไม้กะโหลกกะลาไม่ใช่ไม้กะล้องกะแล้งนะครับเดี๋ยวบางโตหาที่วางอันนี้ก่อน นะครับเนี่ยหาที่วางอันนี้ก่อนเดี๋ยว อ้าวหล่นไปซะแล้วนะครับขออภัยนะครับ ก็เป็นไม้ที่เพิ่มเติมเสริมความมีสง่าราศีให้กับบ้านท่านนะครับก็ ไปปลูกเลี้ยง ก็ปลูกเลี้ยงหน้าบ้านนะครับให้คนเห็นผ่านไปผ่านมาได้ชื่นชมนะครับ คนชมอ่ะมีคนชมเราอ่ะท่านลูกค้าชอบไหมล่ะมีคนชมเราอ่ะดีกว่ามีคนด่าเราเนี่ยโอ้ผ่านมาอุ้ยต้นไม้บ้านนี้สวยจังเลยต้นไม้บ้านนี้ดอกสวยจังเลยสวดทรงองค์เอวสวยจังเลยมาบ้านเราก็มีสง่าราศีขึ้นมาทันทีเลย นะครับก็ ไปวางเถอะนะครับเอาไปวางเถอะเอาไปปลูกเลี้ยงเถอะรับรองดีแน่นอนนะครับดีแน่นอนนะครับบางโตก็เริ่มต้นจากติดลบอ่ะนะครับทุกวันนี้ก็ยังติดลบเหมือนเดิม <laughs> แต่ว่าต้นไม้เยอะนะครับที่บางโตติดลบก็บางโตตังไปซื้อต้นไม้หมดนะครับตังไปซื้อต้นไม้หมด แล้วพอดีว่าจังหวะว่าไม้ไม่ติดดอกมันก็เลยขายช้าบางตัวก็พอดีว่าหมดสัญญาอะไรด้วยก็ขึ้นค่าที่ก็เขาจะต้องถึงเวลาขึ้นค่าที่บางตัวก็อยู่ข้างในเหมือนเดิม นะครับก็หน้าร้านไม่ตอบโจทย์ก็ไปอยู่ข้างในเหมือนเดิมขายออนไลน์ก็ได้นะครับลูกค้าออนไลน์บางโตก็ช่วยสนับสนุนเยอะแยะเลยนะครับก็ขอบคุณท่านลูกค้านะครับที่ให้การสนับสนุนชวนชมบางโตเนี่ยดูดิแดงอุดมทรัพย์ให้ดอกโหดๆอย่างเงี้ยไม่มีใครเอาเหรอต้นนี้ 4,000 ค่าส่ง300เนี่ยใหญ่ๆสวยๆอย่างงี้ข้างหน้านี่มันโดนแดดเยอะนะเพราะว่าน้ำเลี้ยงมันขึ้นมาเลี้ยงต้นมันก่อน ก็ทิ้งใบโอ้แต่ดอกนี่มาแบบโหดๆเลยนะข้างหลังนี่โดนแดดน้อยนี่ก็ไม่ทิ้งใบแต่ไอ้ตรงไม่ทิ้งใบก็ดอกก็มาดีนะนี่นะครับสองอย่างเลยนะครับใครต้องการต้นนี้ทักมา 4,000 ค่าส่ง300เอาฝั่งนี้เป็นหน้าไม้ก็ได้นี่ฝั่งนี้ก็สวยแต่ฝั่งนู้นมันสีทองไงบางโตชอบสี นะครับฝั่งนี้มันเป็นเขียวๆไงบางโตเฉยๆแต่บางโตชอบไม้ที่เป็นสีทองมันดูมีสง่าราศีดีเห็นไหม ดูตอนบ่ายได้เลยต้นนี้โดนแดดบ่ายสวยมากนะครับนี่ครับก็ต้นละ 3,000 4,000 ค่าส่งก็300นะครับนี่ก็ Queen of Queen นี่รากทองทองอย่างนี้ เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับมีรากแก้วมีอะไรเป็นไม้เพาะเมล็ด Queen of Queen ก็ราชินีสายอีสานเขานะครับอันนี้ก็จะกิ่งก้านใบดอกก็จะชุดๆหน่อยนะครับไม่แตกละเอียดแบบสายคงประทานเขาเนาะอันนี้ก็ 7,000 เนี่ย 7,000 นะครับขอค่าส่งก็500นะครับจาก 9,000 หรือ 7,000 นะครับใครมาที่ร้านก็ยกกระถางไปด้วยบางตัวให้กระถางเลย นะครับนี่ไม้2ปี๊บมีเยอะเลยนะ เนี่ย3ต้น 2,000 นี่ส่งฟรีด้วยโคตรจะใหญ่เลยนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่ให้การสนับสนุนก็ใครสนใจทักมาไม้ปี๊บไม้2ปี๊บเยอะนะครับ แล้วก็อันเนี้ยมีโปรโมชั่นใหญ่ๆโตๆอลังการอีกเนี่ยชุดเนี้ย นะครับ มาเดินพาไปดูเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็ขอบคุณเฮียประสันนะครับรับไปแล้วนะครับเหลืออีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ยใครจะเอาก็800ต้นที่22นะครับต้นที่22 800นะครับ ค่าส่ง100ใช่ไหมเนี่ยนะครับ ก็3ต้น3ต้น 2,000 ส่งฟรี ง่ายๆใครจะเอาแบบคุณแหม่มเนี่ยไม้ต้นใหญ่ๆแต่นี้จะไม่ใหญ่นะนี่มันเป็นตอลีลาเนี่ย7ต้นนี้7ต้นนี้ นะครับเนี่ย เท่าไหร่อ่ะมัน3ต้น 2,000 เนี่ย 4,000 4,800 เนี่ย ลดลงไปโหดๆเลยนะครับเหลือ 3,000 นะครับเหลือ 3,000 ลดลงไปโหดๆเลยนะครับบางโตออกค่าส่งให้ด้วยเพราะบางโตจะใช้บางโตจะเกลี่ยที่แล้วนะครับเดี๋ยวเขาต้องมาเอาเดี๋ยวเขาต้องเอารถใหญ่เข้ามาเอาอันเนี้ยเอาบ้านเอาออฟฟิศเอาบ้านเอาโดมเอาอะไรตัดออกหมดเลยนะครับไปวางข้างในใหม่ นะครับก็เนี่ย ต้นใหญ่โหดๆเต็มกระถาง2ปี๊บขอ 3,000 โอ้โหราคานี้ไม่มีอีกแล้วครับใหญ่ๆขนาดนี้ขอ 3,000 ค่าส่งไม่ต้องบางโตจัดการให้นะครับแล้วก็อันเนี้ยเนี่ยใหญ่ๆขนาดนี้กระถาง80เซนเนี่ย ขอ 3,000 ค่าส่งไม่ต้องบางโตออกให้ นะครับใครจะเอาทักไปเลยเนี่ยมีกี่ต้นเนี่ย1 2 3นะครับ4 5 6 7 8นะครับ 3,000 ค่าส่งไม่ต้องบางโตออกให้นะครับใครมาที่ร้านก็ยกกระถางไปด้วยแล้วพวกนี้ก็อันนี้ขอ 7,000 นะครับอันนี้เก่าจริงนะครับไม้เก่าไม้ซื้อมาเก่านะครับเนี่ยขอ 7,000 นะครับแล้วก็ไอ้พวกนี้ขอ 5,000 นี่ 5,000 ค่าส่งไม่ต้องบางโตออกให้นี่ 5,000 นะครับนี่ 5,000 จาก 8,000 เหลือ 5,000 น่ะนะครับเนี่ยใครมาที่ร้านก็ยกกระถางไปด้วยราคานี้ลงไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าหนัก มันเยอะแล้วนี่ดู ไม้กินปุ๋ยขี้ไก่เยอะดอกจะมาสวยอย่างนี้นะครับมีไมก้าด้วยเห็นไหมเห็นแวบๆไหมนี่เห็นแวบๆไหม นี่มีไมก้าด้วยนะครับดอกจะสวยจะใหญ่กิ่งก้านใบจะสมบูรณ์แบบนี้นะครับนี่ไม้ได้รับปุ๋ยรอบใหม่ไปแล้วนะครับนี่ ดูจะออกทั้งดอกทั้งใบแบบนี้ครับไม้พอได้รับ ปุ๋ยขี้ไก่ไปแล้วจะต้นจะงามขนาดนี้นะครับเนี่ย ก็ชอบไหมล่ะชอบก็สั่งนะครับเนี่ยสวยๆอย่างนี้นะครับเนี่ย ต้นเนี้ยดูดิเนี่ยให้ทั้งดอกออกทั้งดอกทั้งใบแบบนี้นะครับไม่ได้แบบทิ้งใบออกดอกแบบ รุ่นเก่าๆก็ยังมีบางต้นที่ยังพยายามทิ้งใบออกดอกอยู่เพราะว่า เขาเชื้อสายเขาเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าบางโตใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไปเพื่อให้เป็นแบบนี้ไม้จะได้ มีใบด้วยมีดอกด้วยคือไม้จะยังสังเคราะห์แสงได้อยู่พอดอกหมดแล้วไม้จะไม่โทรมนะครับเพราะว่าพวกอาราบิคัมพวกยักษ์พวกอะไรพวกนี้พอจะออกดอกแล้วมันจะ แทงดอกแล้วมันจะทิ้งใบใช่ไหมมันจะทำให้ไม้โทรมนะครับพอดอกหมดแล้วไม้มันจะโทรมนี่ต้นนี้ติดฝักคู่หนึ่งด้วยนะครับ เพชรหน้าวังเดิมๆเลยใครต้องการไม้ไซส์โบราณ เดิมๆนะครับ original version เลยนะครับทรวดทรงองค์เอวเหมือนกับที่อยู่ในพระราชวังฟาฮัด ของซาอุมาทรงนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับใครต้องการที่ยังไม่มาผสมอะไรในบ้านเราก็เอาไปเลยครับนี่ 5,000 บางโตออกค่าส่งให้ด้วยนะบางโตส่งฟรีเลยนะใครมาที่ร้านก็ยกกระถางไปด้วยกระถางก็แพง นะครับ ก็เนี่ยมีอันเนี้ยแหละมีอันนี้มีต้นเนี้ยเจ้าคุณปู่ต้นเนี้ย ก็ขาย 7,000 นะครับเนี่ยนะครับถามว่าเจ้าคุณปู่ยังไงเจ้าคุณปู่อย่างนี้ครับนี่ กิ่งก้านนี่เป็นไงเนี่ยเหมือนหินเลยครับ นะครับดอกก็กำลังจะมานะครับเนี่ยเจ้าคุณปู่เจ้าคุณปู่ นะครับ อ้อยต้นนี้ แหมพูดราคาไปแล้วเนาะ ครับต้นนี้เจ้าคุณปู่ต้นนี้บางตัวก็ขอราคาหน่อยแล้วกันเจ้าคุณปู่ต้นนี้นะครับบางตัวขอราคาหน่อยนะครับขาย 7,000 ไม่ได้ นะครับเพราะว่ามันเป็นไม้ที่เก่าแก่โบราณในพวกนั้นนะได้ 7,000 นะได้แล้วก็อันนี้ เพชรหน้าวังต้นนี้นี่เพชรหน้าวังนี่เพชรหน้าวังนี่ใหญ่ๆเลย นะครับนี่จาก 20,000 เหลือ 10,000 เดียว นะครับจาก 20,000 เหลือ 10,000 เดียวนะครับอันนี้ก็ขอค่าส่งบางตัวหน่อยแล้วกันถ้าใครจะส่งนะ ถ้าใคร มารับที่ร้านก็เอากระถางไปด้วยนี่นะครับอันนี้จาก 35,000 ก็เหลือ 25,000 นะใครจะเอาก็มงกุฎราชันใหญ่ๆสวยๆ แล้วก็อันนี้นะครับเนี่ย ราชินีกิ่งตอนสายคงประธานนะครับเนี่ย นี่ใหญ่ๆสวยๆเนี่ยขอ 8,000 ขอ 8,000 ขอ 8,000 นะครับมาดูเลยนะครับใครให้ส่งก็ขอค่าส่ง500นะครับใครมาที่ร้านก็เอากระถางไปด้วย นะครับใหญ่ๆ 15,000 ใครมาที่ร้านก็ยกกระถางไปด้วยนะครับเนี่ยนะครับใครมาใคร เนี่ยต้นใหญ่ต้นใหญ่จริงกระถาง1.50 เมตรอ่ะ นะครับเพราะบางโตจะต้องการเคลียร์ตรงนี้ เพื่อที่จะเอารถใหญ่เข้ามาขนเนี่ยออฟฟิศนะครับเนี่ย 5,000 ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ 5,000 ใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้ท่านใดสนใจทักทายมาเลยไอ้พวกนี้บางโตออกค่าส่งให้ทั้งหมดเลยนะครับ บางโตก็ อยากขายแหละนะครับเพื่อเอาตังค์มาหมุนนะครับแล้วบางโตก็จะไปทำร้านข้างในใหม่นะครับก็เดี๋ยวอุปสรรคขวากหนามบางโตก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป นะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับแล้วก็ มันเป็นในความแบบเหนื่อยหนักของบางโตก็จะมีความโชคดี นะครับโชคดีนะครับบางโตก็พูดภาษาไทยเนี่ยโชคดีที่ว่าลูกค้าไม่เคยไม่ทิ้งบางโตเลยนะช่วยซื้อช่วยอะไรต้นสองต้นก็ซื้อสั่งปุ๋ยขี้ไก่ก็สั่งนะครับเขาก็บอกว่า บางโตจะได้เอาตังค์ไปหมุนได้นะครับบางโตก็มีธุระปะปังนะครับต้องใช้เงิน นะครับนี่ ชฎาเพชรนะครับนี่ก็ขอ 5,000 ขอ 5,000 นะครับค่าส่งก็ให้บางโตสัก300นะครับเนี่ยกระถาง80 เซนนะจาก 7,000 เหลือ 5,000 นะครับจาก 8,000 เนี่ย 8,000 เหลือ 5,000 นะครับใครจะเอาก็ทักมาแล้วกัน ครับสวยๆใหญ่ๆ อันนี้ก็ต้นละ 3,000 ค่าส่งก็ต้นละ300นะครับเนี่ยต้นที่1 3 1 3 4 5นะครับ6อยู่ตรงนู้น6อยู่ตรงนู้น นะครับ7อยู่ตรงนี้8 9ไปแล้วเหลือต้นที่10อยู่หน้าร้านนะครับเนี่ยต้นละ 3,000 ค่าส่งก็ต้นละ300รับหลายต้นก็ส่งฟรีบางโตจัดการค่าส่งให้นะครับก็ใจกันไปเลยแหละนะครับบางโตก็ขอบคุณท่านลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนบางโตตลอดมาเลยก็บางโตไม่ห่างหายไปไหนนะบางโตก็ไปทำร้านข้างใน ต่อเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่ตอบโจทย์หน้าร้านบางโตไม่ตอบโจทย์นะครับลูกค้าหน้าร้านน้อยนะครับลูกค้าออนไลน์ เยอะกว่านะครับแล้วก็บางโตก็เลยไม่อยากจะจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะนะครับเพราะมันค่าใช้จ่ายหน้าร้านนี่เยอะมาก นะครับเยอะมากก็ต้องยอมรับแหละบางโตสู้ไม่ไหวบางโตก็ต้องถอยนะครับถอยเพื่อไปตั้งหลักแล้วก็นับหนึ่งเอาใหม่ข้างในก็ฝากท่านลูกค้าช่วยเป็นแรงใจแรงเชียร์เป็นกำลังใจช่วยสั่งซื้อต้นไม้บางโตด้วยบางโตตั้งใจทำจริงๆนะครับงานศิลปะของบางโตมันเป็นศิลปะที่ ใหม่ทุกชิ้น นะครับกับต้นไม้เก่าๆแต่ผลงานใหม่ๆตลอดเนี่ยดูดิแต่ละต้นเนี่ยมันไม่เหมือนใครไงเนี่ย ใครจะเอาต้นนี้ 7,000 เนี่ยขอ 7,000 ค่าส่งให้บางโตก็สัก300นะครับใครมาที่ร้านก็ยกกระถางไปด้วยง่ายดี นะครับเนี่ย อ่ะ 7,000 มา 7,000 ส่งฟรีไปเนี่ยต้นนี้ใหญ่มากสวยเป็นแบบแตกปะการังอย่างนี้เลยนะ กิ่งละเอียดแตกนะครับสวยดูดิสีทองทองแบบนี้รากรัดๆแบบนี้นะครับใครชอบก็ทักทายมาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการนั้นใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับถึงเจออุปสรรคขวากหนามแบบบางโตอย่างเงี้ยเจออุปสรรคเยอะเหลือเกิน ก็สามารถฝ่าฟันไปได้อย่างไม่ลำบากยากเย็นนัก ก็พระเจ้ามองเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นธรรมชาติมองเห็นแล้วลูกค้าทุกๆท่านก็จะมองเห็นความตั้งใจจริงของบางโตก็ช่วยบางโตน่าดูเลยนะครับบางโตก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับขอขอบคุณจากใจเลยมากๆเลย แล้วก็ โชคดีมากๆครับบังโตโชคดีมากๆที่มีลูกค้าคอยช่วยเหลือมีสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่สนับสนุนแล้วมันก็จะผ่านเรื่องเลวร้ายมันก็จะผ่านเรื่องไม่ดีมันก็จะผ่านอุปสรรคแบบนี้ดังไม่ลำบากยากเย็นนักขอบคุณจริงๆนะครับในน้ำใจไมตรีที่ลูกค้าให้มานะครับครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ